สวัสดีครับผม วันนี้นะครับโจ๊กพาแซ่บนะครับ ได้ฮับของดีของเด็ดจาก เอฟ ซี ช่องเฮานะครับ ช่องเฮาคนติดตามน้อย แต่ว่ามี เอฟ ซี พอสมควรนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ เมื่อเขาก้อนไปเลยนะครับผม เอฟ ซี ได้เห็นว่าไอ้โจ๊กกับพี่แอนนะครับ แวะกินอาหารป่าอยู่ร้านร้านหนึ่งที่แถวแม่ริมนะครับผมก็เลยส่งนี่นะครับผมวัตถุดิบประหลาดมาให้เรานะครับผมคืออันนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้คืออย่างฮุกครับลองเดาดูล้อสีขาวๆแบบนี้นี่นะครับ
ป๋า
พี่แอนบอกว่าปลานะครับ บางคนบอกว่าเนื้อไก่นะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็คือเนื้อชาละวันนะครับ หรือว่าเนื้อจระเข้นะครับผมซึ่งแฟนคลับอยากจะเห็นว่าเนื้อจระเข้เนี่ยเอามาทำอะหยังได้พ่องนะครับ ก็เลยไหว้วานไอ้โจ๊กนะครับลองเอามาทำเมนูเด็ดๆลำๆดัง ๆ ดีๆนะครับ ผมว่าเนื้อจระเข้สามารถจะเอาไปทำอะหยังได้พ่องนะครับ ผมเคยเอาไปทำเมนูประหลาดอยู่เมนูหนึ่งก็คือจระเข้กระทะนะครับ คือทำเหมือนหมูกระทะเลย แต่ใจเนื้อจระเข้อันนี้ก็อร่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาเนื้อจระเข้มาทำอะหยังพ่องนะครับ ติดตามดูนะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ขออนุญาตบุญไปตรงลุ่มก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปเตรียมของนะครับทำเมนูเด็ดกับเมนูเนื้อจระเข้เมนูแรกก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกะเพราจระเข้กันนะครับ อันดับแรกนะครับผมใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับ เตรียมเนื้อจระเข้นะครับ ลงไปผัดในน้ำมันนะครับเมื่อเนื้อจระเข้สุกนะครับ ก็จะออกสีขาวนะครับ ตอนนี้ออกสีชมพูระเรื่อนะครับ แสดงว่ายังไม่สุกเท่าไหร่ ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมกับพริกนะครับ ผมตามไปเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปพรึบแบบนี้อำเรียบร้อยนะครับ เหยาะน้ำปลาเพิ่มความหอมนิดนึงเมื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานจุกรูเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูกะเพราจระเข้เพื่อนๆนะครับ มีโอกาสที่จะซื้อเนื้อจระเข้หรือว่าได้เนื้อจระเข้นะครับ ลองนะครับ ลองเอามาทำเมนูผัดกะเพราเนื้อจระเข้ดูนะครับ รับรองว่าอร่อยมาก วันนี้ไปก่อนนะครับ